สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะก็ขอมาในคอนเซปต์เมียฝรั่งขี้อวดนะคะ แต่สิ่งที่ขี้อวดก็คือนี่เลยค่ะ สิ่งนี้นะคะ เป็นอะไรที่แบบ อืม ดีใจไหมตอนแรก อยากได้นะคะ แต่ว่าพอได้มาก็ยังไม่รู้สึกดีใจนะคะ รู้สึกแบบ อ่าทำไมซื้อแบบ เล็กจังอะไรเนี่ย เล็กจังนี่เท่าไหร่ สิบกิโลนะคะ แต่ละอันนี้นะคะ แล้วมันคืออะไรใช่ไหมคะ มันคือ ที่ใส่ข้าวสารค่ะ มันคือกล่องใส่ข้าวสาร นะคะ กล่องใส่ข้าวสาร เป็นของขวัญ วันคริสต์มาสปีเอ่อ ปีนี้นะคะ ปีที่แล้วเนี่ยนะคะ แต่ยังไม่ได้แกะ แต่ยังไม่ได้แกะ แล้วก็ยังไม่ได้เอาข้าวใส่ อันนึงจะเป็นข้าวข้าวเจ้า อันนึงจะเป็นข้าวเหนียวใช่ไหมคะ เราจะขาดข้าวเหนียวไม่ได้ คนขอนแก่นขาดข้าวเหนียวไม่ได้นะคะ ขาดข้าวเหนียวเราแบบ <laughs> โหยหานะคะ แล้วทีนี้เอ่อข้าวเหนียวหมดแล้ว มันจะมีแต่เหลือแต่ข้าวเจ้า อันนี้ไม่เรื่องมาก เดี๋ยวจะมีท้ายคลิปวิดีโอให้ดูนะคะ ว่าราคาเท่าไหร่ เอ๊ะ ราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวนะดูให้ก่อน ราคา เอ่อ หกสิบเก้าจุดเก้าห้า เหรียญนะคะ ต่อหนึ่งชิ้นนะคะ หนึ่งกล่อง อันนี้เป็นของขวัญวันคริสต์มาสที่แบบ ตอนนี้ก็คือ เออคุณสามีเขาบอกว่าถ้าเธอไม่พอใจว่ามันเล็กมาก เดี๋ยวส่งกลับซื้อใหม่ ซื้ออันใหม่อะไรอย่างงี้ แต่ก็เออไม่เป็นไรซื้อมาแล้ว เดี๋ยวจะหาว่าเราพี่นางก็พูดนะ ฉันซื้ออะไรให้เธอก็เหมือนไม่ค่อยถูกใจเธอเลยอะไรอย่างงี้นะคะ ก็เหมือนนางจะน้อยใจก็เลยเออเก็บไว้เก็บไว้ฉันชอบแล้วแหละอะไรอย่างงี้นะ นี่นะคะ ก็คือ เขาจะมีกล่อง เดี๋ยวนะคะ ขอให้ดูเลย แกะกล่องตั้งแต่วันคริสต์มาสยังไม่ได้ยังไม่ยังไม่ได้แตะต้องนะคะ เพราะว่ายังไม่ได้มีข้าวเหนียว อันนี้เอาไว้สำหรับข้าวเหนียวแล้วกันนี้ข้าวสารนะคะ เขาจะใส่ได้สิบ สิบกิโลนะคะ แล้วก็ ตรงนี้จะมี มีปุ่มกดนะคะสำหรับสำหรับจะเอาเท่าไหร่เท่าไหร่เขาก็จะลงมาตรงนี้ให้เราแล้วก็เอาไปเทล้างน้ำนะคะ นี่จะเป็นเอ่อ เป็นเอ่อ เหมือนถ้วยที่เราใช้ตัก แต่ว่าอันนี้ก็คือ ใช้แบบนี้เลยนะคะ ราคา หกสิบเก้าจุดเก้าห้า เหรียญนะคะ ซื้อสั่งซื้อจาก Amazon นะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวเอ่อ ติดรูปไว้ให้ดูในคลิปวิดีโอนะคะ ก็ เป็นอะไรที่รู้สึก ก็ดีนะคะ รู้สึกปลื้มใจคืออยากได้มา อยากได้มาหลายปีแล้วแหละ แต่ก็ ยังอยากได้แล้วก็ไม่หานะ แล้วก็หาบ้างไม่หาบ้าง ดูบ้างไม่ดูบ้างเลยนะคะ แต่ปีนี้คือคุณสามีก็น่าจะเห็นเวลาเราดูจากใน Amazon นางก็เลยหาดูแล้วก็สั่งซื้อให้นะคะ นี่แหละค่ะแม่บ้านนะคะ แม่บ้านขี้อวดนะคะ เมียฝรั่งขี้อวดนะคะ แต่ก็แล้วแต่ใครจะอวดสิ่งไหนนะคะ แต่ก็คืออันนี้ก็คือ พอใจในการ ที่จะอวดสิ่งนี้นะคะ ก็เป็นอะไรที่มีประโยชน์ มีคุณค่าใช้ได้นะคะ ไม่ใช่แบบนะ แต่ก็นะ <laughs> ใครจะอวดอะไรก็เรื่องของใครนะคะ เดี๋ยวมาแกะ เดี๋ยวมาแกะนะว่าจะ เอ๊ะ อันนี้มันสิบเอ็ดโลนะคะ ข้าว ข้าวมะลิ ข้าวเจ้าอันนี้สิบเอ็ดโล ตัดแบบนี้เลยนะคะ เพราะว่า เพราะว่าไม่ได้คิดจะเอาถุงไว้ เทให้ดูเลย เอ๊ะ วิธีการเปิดนะคะ ก็จะมีที่แกะ แกะออกแบบนี้ นี่นะคะ แกะออกแบบนี้ อุ้ยตาย ให้ดูใกล้ๆ เขาจะเป็นแบบนี้นะคะ เป็น เขาเรียก น่าจะเป็นไฟเบอร์นะ แล้วก็นี่ค่ะ สิบกิโล แล้วก็ ที่กดให้ข้าวลงมา แล้วก็เอาไปล้าง ตัวนี้คืออะไร อ๋อ ตัวนี้คือ อ๋อ เนี่ยค่ะ ก็น่าจะว่าเวลาดูข้าวอะไรอย่างนี้นะ อืม หรือว่าข้าวอุดตันอะไรอย่างนี้ ก็ไม่น่ามีปัญหา ถ้าจะใช้ดีอยู่นะคะ ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะคะ เรามาเทข้าวกันเราจะไหวไหม ไหวไหมนะ เดี๋ยวขอเปลี่ยนกล้องก่อนนะคะ โหยกแค่นี้เหนื่อย สรุปก็คือใส่ได้หมดเลยนะคะ หนึ่งถุงข้าวเจ้ามะลิ หนึ่งถุงสิบเอ็ดกิโล ใส่ได้พอดีนะคะ จริงๆแล้วเขาก็คือให้ใส่ เขามีเกณฑ์แค่สิบกิโล แต่เราใส่สิบเอ็ดกิโลได้นะคะ ข้าวหนึ่งถุงนะคะ อ่ะ คลิปนี้มีแค่นี้ละค่ะ สวัสดีค่ะ